นี่นะครับผมผู้โชคดีวันนี้นะครับได้รับไปเลยนะครับ517เพชรนะครับผมแล้วก็ส่วนอีก1คนนะครับรับไปเลยนะครับบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับโอเคนะฮะผมนี่พี่ก็ทำการโอนให้สดๆเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับพี่อีกแล้วนะครับเต๋านะครับช่อง TAO-SI CHANNEL นะครับผมวันนี้พี่ก็มาพร้อมกับกิจกรรมดีๆอีกแล้วนะครับผมกิจกรรมที่สุ่มแจกเพชรนั่นเองนะฮะ ส่วนใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับขอให้กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กับช่องพี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปสักหน่อยนะครับผมโอเคไหมฮะโอเคส่วนใครที่อยากรู้นะครับว่าทำยังไงถึงจะได้ร่วมกิจกรรมแจกเพชรนี่นะฮะ ว่าทำยังไงถึงจะได้นะครับต้องดูให้จบคลิปนะครับถึงจะเข้าใจรายละเอียดนะครับผมคนไหนที่กดข้ามหรือกดดูไม่จบทำแล้วไม่ได้ก็พี่ก็ช่วยไม่ได้นะครับเพราะว่าน้องไม่ได้ดูตาม กติกาที่พี่ได้บอกเอาไว้เองนะครับผม โอเคไหมฮะนั่นแหละฮะวันนี้พี่ก็ทำการแจกไปแล้วนะครับถึง2คนด้วยกันนะครับเป็นรางวัลใหญ่ทั้ง2คนเลยนะครับผม เนี่ยวันนี้พี่แจกไป1คนนะครับ517เพชร1คนนะครับแล้วอีก1คนพี่ได้ทำการส่งใบเปลี่ยนชื่อไปนะฮะตอนนี้นะฮะ2รางวัลใหญ่นะครับพี่ได้ทำการแจกเรียบร้อยแล้วนะครับผมใครอยากได้กิจกรรมแบบอย่างนี้นะฮะอยากได้เพชรอยากได้ใบเปลี่ยนชื่อนะฮะอยากได้เพชรไปซื้อท่าทางซื้อตัวละครนะครับก็มาร่วมกิจกรรมกับพี่ได้นะฮะโอเคไหมครับผมนี่นะครับใครอยากมีเพชรนะครับไปซื้อนะฮะอาวุธนะฮะหรือว่าเป็นไปอัพ สุ่มไอวอลนะฮะก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่น้องๆจะเลือกเลยว่าอยากสะดวกซื้อแบบไหนนะฮะผมเนี่ยฮะหรือว่าอยากจะเอาเพชรที่พี่ได้ทำการส่งไปให้น้องไปซื้อตัวละครซื้ออะไรก็แล้วแต่เลยนะฮะว่าอยากได้อะไรนะครับผม
Parkour is the name of my game.
เนี่ยฮะ น้องอยากได้ตัวไหน ก็แล้วแต่เลยนะฮะผมโอเคไหมครับ
Parkour is the name of my game.
โอเคนะฮะสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับผมเพียงน้องๆนะครับ ทำการกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กับช่องพี่นะครับพร้อมกับ เม้นมาว่านะฮะเม้นมาว่าต้องการอะไรนะครับผมอยากได้อะไรนะฮะแล้วก็พร้อมกับ UID นะครับของตัวเองแบบถูกต้องนะครับเพราะว่าหลายคนส่งมาพอได้รับรางวัลแล้วเนี่ย UID ไม่ถูกต้องพี่ก็ทำการส่งให้ไม่ได้แล้วมันก็เป็นเสียเวลาต้องมาส่งใหม่อะไรเงี้ยครับพี่ก็เลยขอเป็นการตัดสิทธิ์ไปเลยแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่ใส่ UID มาไม่ถูกต้องนะครับผมโอเคไหมฮะนะฮะโอเคนะฮะแล้วก็อย่าลืมเม้น Facebook ด้วยนะครับชื่อ Facebook นะครับชื่อ Facebook เม้นทำไมเม้นเพราะพี่ต้องการเข้าไปตรวจสอบนะฮะว่าน้องๆได้ทำการแชร์กันจริงหรือเปล่านะฮะเพราะว่าบางคนมาหลอกพี่นะฮะว่าแชร์แล้วทำตามกิจกรรมแล้วจริงๆเอ้ยไม่ใช่เลยดูยังไม่จบเลยนะฮะดูคลิปยังไม่จบเลย แล้วทำไม่ถูกต้องพี่ก็ ตัดสิทธิ์ไปเลยนะฮะผม นะฮะโอเคนะฮะนี่นะครับถ้าทำอย่างนี้ก็เสียใจด้วยนะครับถ้าไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าทำตามกติกาแล้วแน่นอนเลยนะครับพี่จะเอารายชื่อของน้องๆที่ทำถูกตามกติกานะฮะไปเข้าร่วมสุ่มรางวัลผู้โชคดีนะครับเพื่อแจกเพชรและก็บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับหรือว่าน้องอยากได้ท่าทางหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ว่าน้องอยากได้อะไรนะครับพี่จะทำการสุ่มรายชื่อของคนที่ทำถูกนะครับเพื่อไปสุ่มหาผู้โชคดีนั่นเองนะฮะผมโอเคนะฮะวันนี้พี่แจกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ2คนนะครับ ตรงหน้า intro นะครับถ้าน้องๆอยากดูว่าใครที่เป็นได้รับของรางวัลนะฮะได้รับอะไรชื่ออะไรก็ไปดูตรงนั้นได้เลยนะครับพี่ทำการส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับส่วนน้องๆคนไหนที่ดูจนถึงท้ายคลิปก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กับช่องพี่ด้วยนะครับพี่จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆเพื่อจัดกิจกรรมให้น้องๆสนุกกันต่อไปนะฮะผมโอเคไหมครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะครับผมพี่อยากแจกทุกคนนะครับแต่งบในแต่ละวันมันจำกัดนะฮะก็เลยแจกได้เฉพาะ แบบไม่กี่คนต่อวันอะไรเงี้ยครับแต่พี่ก็แจกทุกวันนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม